สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะมื้อแลงผู้ใดรอตำลาวพี่น้องจ้าไปกดติดตามช่องยายไพพากินพารวยได้เลยเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเด้อจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางดับดับลางมาโฮมกันเนาะพี่น้องแล้วก็เหลือตัวเด่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้าเนาะจ้ะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะตัดดับออกไปแล้วเหลือหนึ่งสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ด สี่เก้า หนึ่งเก้าและเจ็ดเก้าพี่น้องจ้าล่างตรงๆเนาะจ้ะงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดดับล่างสองวสันแนวทางอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเหลือแต่เด่นเนาะพี่น้องอ่ะจวดจาดลองเบิ่งค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเดียวของแอดมุกวสันค่ะพี่น้องชุดเดียวของแอดมุกแล้วให้มาเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้เจ็ดตัวเดียวเนาะจ้ะออกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แล้วบอกว่าให้หกตัวเดียวบนอ่ะมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องคะอันโตเดียวคือกันเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วโตเดียวเด่นสอง สองสามกับสองเจ็ดมาเจ็ดสองเนาะจ้ะงวดนี้เราบอกว่าเด่นสามมาได้ทั้งบนและล่างเนาะพี่น้องเนาะสามห้ากับสามแปดว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของแอดมุกเนาะค่ะคันผู้ใดมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางที่ว่าเพิ่นดึงมาว่าหั่นเนาะดึงหลักสิบสายรูดพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเนาะจ้ะเพิ่นดึงหนึ่งกับศูนย์มาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวของแอดหนุ่มเนาะค่ะเด่นบนตัวเดียวแอดหนุ่มงวดนี้เด่นเก่าเนาะจ้ะงวดที่แล้วก็หลุดเนาะแอดหนุ่มเนาะงวดนี้มาตามต่อว่าเพิ่นหลุดโดนแล้วว่าเพิ่นจะเข้าบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางถ้าอยาก ถ้ามักซอกจวดสองตัวบนว่าซั่นพี่น้องเพิ่นคัดมาให้แล้วเนาะจ้ะจากหกอ่าจากแปดชุดเนาะพี่น้องเหลือสี่ชุดเนาะจ้ะหกหนึ่ง สองแปด หนึ่งแปดและสามแปดอันนี้คือแนวทางอ่าอยากรวยก็จัดไปเด้อว่าซั่นบ่ต้องเกรงใจผู้ใดจวดจาดโลดว่าซั่นเพิ่นว่าอาจารย์เกษตรนายาหรือว่าหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอจวดจาดได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนและเด่นบนแนวทางของแอดวิลัดเนาะค่ะมาเบิ่งสิบหน่วยบนงวดที่แล้วสิบหน่วยบนอยู่ที่หนึ่งกับสองมาสองเนาะพี่น้องออกเจ็ดสองงวดนี้เจ็ดกับแปดว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจังจวดน้ำเพิ่นเด่นบนตัวเดียวบานพี่น้องเด่นบนตัวเดียวงวดนี้เด่นหกเนาะจ้ะเจ็ดหก หกเจ็ดกับหกแปดว่าซั่นพี่น้องอ่ะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางอันนี้คือแนวทางสิบหน่วยบนเจ็ดกับแปดเด่นบนอยู่ที่หกเนาะจ้ะลองจับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าพันฟันเม็ดเดียวบนรางว่าสั่นงวดที่แล้วฟันศูนย์เก้ากับศูนย์หกมาศูนย์เก้าเนาะจ้ะงวดนี้สามเก้ากับสามหก สามหกหนาหนาจวดก่ออันนี้คือแนวทางรางเนาะพี่น้องเนาะหกสามหนาจวดก่อพี่น้องแต่ว่าเก่ากะยันมันหลุดเนาะค่ะอ่ะสองตัวจวดจาดได้เลยเนาะค่ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างว่าสั่นหน่วยล่างงวดที่แล้วเข่าเก่าเนาะจ้ะงวดนี้หน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องเลขเลขขีกเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วยล่างเนาะจ้ะเพิ่นน่าจะเด่นหนึ่งบ่พี่น้องเด่นหนึ่งบ่พี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะเด่นหนึ่งเนาะค่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนสิบเด่นสิบหน่วยบนของแอดวันชัยเนาะค่ะเด่นสิบหน่วยบนอยู่ที่หกเจ็ดแปดอ่ะหกเจ็ดแปดสิมาหลักสิบหรือสิมาหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะหกกับมาแห้งเด้อข้างเทิงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจ้าเขากรวดว่าสั่นงวดที่แล้วเด่นสี่เจ็ดเก้ามาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดเก้าว่าสั่นพี่น้องมาเจ็ดเนาะจ้าเพิ่นอ่างวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะงวดนี้เด่นอยู่ที่สี่หนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นดึงเพิ่นดึงออกมาตัวเด่นสุดๆก็คือหนึ่งเจ็ดแปดเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของเอ่อแนวทางของอันแอดมุกคือกันเนาะค่ะแต่ว่าเป็นจาเขากวดเนาะพี่น้องเนาะเอากันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองโตสามโตเป็นแนวทางของแอดชายกูลเอ่อมาหนึ่งถึงสองโตว่าสั่นพี่น้องบนกันล่างเนาะค่ะเนาะบนกันล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า บนกันล่างเพิ่นให้มางวดนี้ เพิ่นมีสามสูตรเนาะจ้ะ สี่สาม สี่เก้า และศูนย์หนึ่ง มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของ แอดชายกูลเนาะจ้ะ บนกันล่างเนาะจ้ะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่ารัฐบาลเท่านั้นว่าซั่นพี่น้องคะ อันนี้คือแนวทางของอัน แอดน้ำค้างเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วแอดน้ำค้างเข้า เข้าแต่สองตัวเนาะจ้ะ สองเจ็ด มาตามต่อจ้ะพี่น้อง สามตัวแคปหน้าจอเลยจ้ะ อ่านให้แต่สองตัวเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่งหกสอง หกห้า หกห้า และหกหกเนาะพี่น้อง เอาคันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดพี่น้องคันผู้ใดมักตัวใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดสรุปว่าซั่นพี่น้อง สรุปแนวทางของอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะอาจารย์เอกนักคำนวณแล้วบอกว่าสรุปสองตัวล่างอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดห้าเก้า และเจ็ดเจ็ด หาชุดเน้น หาศูนย์กับหาสามเป็นตัวร่องเป็นชุดกันเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์เอกนักคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดเฮงเฮง หา หาสูตรสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่างเด่นอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกเก้าเนาะจ้ะ ศูนย์หนึ่งหกเก้าพี่น้อง มากระจวดจาดแอดเฮงเฮงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แล้วบอกว่าสทวเนาะจ้ะเนาะ เด่นหน่วยล่างสูตรสอง งวดที่แล้ว สามสี่เก้ามาเก้าเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า ขอบอกพี่น้อง ยายไพ่ขอบอกว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นลงหน่วยล่างเนาะจ้ะ เอาไปจับใส่หลักสิบแอดโนนามเลยเลยเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า เก้า ศูนย์ ห้า เก้าศูนย์ห้าพี่น้อง ถ้าถ้าถ้าชนกันกับแนวทางของแอดโนนามน่าจะเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้อง ระวังเก่าเก่าเด้อพี่น้องยายไพ่บอกว่าดับมาฮอดสองตัวพุ่นเฮือใดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนว่าซั่น เด่นบนงวดที่แล้ว ศูนย์กับสอง มาสองเนาะพี่น้องเนาะ มาสองหลักสิบและหลักเอ่อหลักร้อยและหลักหน่วยเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ฟันสองตัวเดียวพะนะ สองตัวเดียวบนเนาะค่ะพี่น้อง สองอีหยังดีว่าซั่นพี่น้อง อ่าว่าไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนอาจารย์ชนพลเนาะค่ะเนาะ เด่นบนงวดที่แล้วเข้าสามตัวเลยนะจ้าพี่น้องเนาะ สองเจ็ดสองเลยเนาะค่ะ มาตามต่อจากงวดนี้ ศูนย์สามสี่ห้าหกเจ็ด เลขนี้ จวดจาดมักกะจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นบนอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า